สวัสดีครับอาจารย์วุฒิพรหมยานนะครับ วันนี้ก็ มาพบพวกเรานะครับ วันนี้อาจารย์มาวัดห้วยกรดนะครับ ที่อำเภอท่ามะกานะครับ จังหวัด กาญจนบุรีนะครับ ก็วันนี้นะครับมีพิธีที่พระอาจารย์ชลธีนะครับ มาไปย่ามให้กับปู่เวสนะครับ ทีนี้ก็อาจารย์ก็ถือโอกาสนะครับ ได้ถ่ายภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นะครับ ที่อยู่ในวัดห้วยกรดนะครับ มาให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมนะครับ ก็ ที่อาจารย์ยืนอยู่นี่ก็คือจะเป็นเจดีย์นะครับของที่วัดห้วยกรดนะครับ ก็เป็นเจดีย์นะครับ เทพประจำวันนะครับ ก็มีเทพดาวนะครับ ประจำวันอยู่ทุก ครบทุกทั้ง 8 วันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วันจันทร์จนถึงดาวราหูนะครับ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ รวมทั้งนะครับ มีหลักโหราศาสตร์นะครับ ก็คือเอาง่ายๆมีจุดรวมพลังนะครับหยินหยางนะครับ แล้วก็เทพประจำราศีนะครับสำหรับให้ ใครทุกท่านนะครับที่ดวงตกนะครับ หรือต้องการจะเสริมดวงนะครับ มายืนอธิษฐานกับพระมหาเจดีย์นะครับนะที่อยู่ด้านหลังนะครับ เพื่อขอพรขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้ท่านนะครับมีโชคมีลาภนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ วันนี้นะครับก็จะยืนอยู่ตำแหน่งของจุดศูนย์กลางนะครับของ ยินหยางนะครับ แล้วก็เทพประจำราศีนะครับ ทั้งหมดในการขอพรกับองค์พระมหาเจดีย์แห่งวัดห้วยกรดนะครับนะก็เดี๋ยวเรามากราบไหว้บูชากันนะครับ ขอพรขอบารมีเสริมโชคเสริมลาภให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลูกขอกราบไหว้บูชา องค์เทพเทวา คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์แห่งมหาเจดีย์แห่งวัดห้วยกรดแห่งนี้ ขอกราบไหว้บูชา องค์เทพเทวาดาวพระเคราะห์ทั้ง 8 พระองค์ รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในวัดห้วยกรดแห่งนี้ ลูกขอกราบไหว้ขอพร ขอบารมี ช่วยดลบันดาลให้ ทุกๆท่านที่ได้ชมคลิปนี้ มีโชค มีลาภสมปรารถนาทุกๆสิ่งทุกประการ เคราะห์ใดกรรมใดที่ประสบพบพาน ขอให้แคล้วคลาดจากหมู่ไม้ภัยพาน ขอให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้มีเงิน ขอให้มีทอง ขอให้มีโชค ขอให้มีลาภ ขอให้มีอำนาจวาสนา ขอให้มีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรือง ด้วยเทอญสาธุนะครับ ก็ ขอพรให้ทุกๆท่านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในจุดดวงนะครับ แล้วก็จะมีเทพนะครับทั้ง 12 ราศีนะครับ รวมทั้งนะครับคำมงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่ำรวยเงินทองนะครับ เพื่อนพ้องกลมเกลียวนะครับ ร่มรื่นครอบครัวนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายให้ดูนะครับ ในส่วน ของ จุดปรับดวงนะครับ ที่ทางพระอาจารย์ชลธีนะครับ ได้ทำไว้ที่วัดห้วยกรดนะครับ ก็ทุกท่านนะครับสามารถที่จะ แวะเวียนมานะครับ แล้วก็มากราบไหว้พระขอพรที่วัดห้วยกรดนี้ได้นะครับ